มาอัปเดตข่าวสารพลายงาทองกันต่อนะครับ นี่คือวันที่ 3 ที่พลายงาทอง ยังคงเดินวนเวียนออกมาหากินในบริเวณเดิม ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล พลายงาทองอาจจะไม่ค่อยปรากฏตัวโชว์เหมือนเดิมนัก แต่ภาพความทรงจำต่างๆ ที่นายพาทองทำไว้นั้น ยังตราตรึงอยู่ในใจของ FC อยู่เสมอครับ ขอบคุณ DX Shutter ที่อนุญาตให้เผยแพร่คลิปนี้ นี่คือใบหน้าของพลายงาทองนะครับ ในคลิปนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชม มาย้อนรับชมครอบครัวของพลายงาทองที่เขื่อนขุนด่านปราการชล มารับชมกันว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่และอบอุ่นแค่ไหนครับ นี่คือบริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชล และนี่คือครอบครัวของพลายงาทอง เป็นเหตุการณ์ก่อนที่พลายงาทองจะขึ้นมายังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และซนกับพลายงาเดียว ในช่วงนั้นพลายงาทองอยู่กับครอบครัวที่เขื่อนขุนด่านปราการชล บ้างว่าพลายงาทองมีลูกน้อยอยู่ที่นั่น มารับชมภาพที่ประทับใจที่สุดอีกภาพหนึ่ง พลายงาทองกำลังเดินตามแม่พังเพื่อเข้าไปยังโขลงช้าง พลายงาทองเริ่มปรากฏตัวตามที่ลูกศรชี้นะครับ ในขณะที่แม่พังนั้นเดินนำหน้าไปแล้ว ภูเขาค่อนข้างสูงชัน เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อการเดินทาง พลายงาทองจึงค่อยๆเดินไปตามไหล่เขานะครับ บริเวณนี้มีต้นกล้วยค่อนข้างเยอะ และพลายงาทอง ครอบครัวและโขลงช้างที่นี่ ต่างได้อาศัยกินเป็นอาหาร ด้านหน้าแม่พังเดินนำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ ค่อยๆเดินเลาะไปตามแนวต้นไม้ ภูเขาค่อนข้างสูงชันนะครับ เดินด้วยความยากลำบาก ดูแม่พังครับ ค่อยๆใช้งวง แตะไปที่ต้นไม้และใช้ขาขยับดู ว่าจะสามารถเดินได้หรือไม่นะครับ ค่อยๆใช้งวง แตะไปที่พุ่มไม้ที่เป็นทางเดินครับ นี่ครับ ค่อยๆหาทางเดินนะครับ เหมือนใช้มือผลักออกไปเพื่อดูว่าจะสามารถเดินได้หรือไม่นะครับ ในขณะที่พลายงาทองค่อยๆเดินตามหลังมา ทั้งคู่อยู่ไม่ห่างไกลกัน แม่พังก็พยายามที่จะเดินทางต่อไปครับ ค่อยๆหาทางเดินแล้วครับ ดูเหมือนทางค่อนข้างลึกและชัน ทำให้แม่พังถอยกลับมาครับ ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ ถอยกลับมาแล้วครับ ภาวะพะวงอยู่นะครับว่าจะทำอย่างไรดี ตอนนี้พลายงาทองเดินมาถึงแม่พังแล้วครับ รู้ว่าแม่พังนั้นไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ มาดูว่าพลายงาทองจะทำอย่างไรครับ ในภาวะเหตุการณ์แบบนี้ ในฐานะหัวหน้าครอบครัวใหญ่ พลายงาทองค่อยๆเดินมาทางด้านหลังของแม่พัง และเดินไปทางด้านหน้าครับ มองหาทางที่จะเดินขึ้นไปนะครับว่าจะเดินได้ไปทางไหน ค่อยๆขยับแล้วครับ ใช้ขาแตะไปที่กิ่งไม้ที่แม่พังใช้งวงแตะลงไปนะครับ นี่ครับค่อยๆขยับหาครับ ลำบากมากครับ อาศัยอยู่แนวเขาสูง และค่อยๆเดินฝ่าขึ้นไปได้ครับ ในยามที่ต้องเป็นผู้นำพลายงาทอง เดินนำหน้าเลยนะครับ แสดงให้เห็นว่ามีทางที่สามารถเดินข้ามไปได้ ในขณะที่แม่พังเองตอนนี้อยู่ทางด้านหลังของพลายงาทอง เป็นพฤติกรรมในโขงช้าง และภาวะผู้นำของพลายงาทองที่ประทับใจที่สุดครับ
มาแล้วพอเขาเนี่ย มันต้องได้สิเนี่ยนะเห็นไปตัวเลยนะ
ทางด้านขวามือสุด คือโขงช้างที่เป็นครอบครัวใหญ่
ถ่ายเลยเลย
ตอนนี้พลายงาทองกับแม่พังเดินใกล้ถึงโขงช้างแล้วครับ
นี่ไง ความรอคอยมาเลย
โผล่หน้าออกมาทางด้านซ้ายมือก็คือพลายงาทอง พลายงาทองมาอาศัยอยู่ที่นี่
เข้าไปใกล้กล้องก็ได้
นานมากเลยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
นั่นน่ะงามันออกมาพอดีเลยนะ
และเกิดการซนกันกับพลายงาเดียว
ถ่ายได้สวยแล้วนะงานใน
หลังจากซนกันพลายงาทองก็กลับมาที่นี่และอาศัยอยู่ที่นี่
โอ้เห็นแล้วเห็นงาแล้ว
ยาวนานพอสมควร
เห็นไหมล่ะ
ซึ่งแสดงว่าที่นี่พลายงาทองอยู่แล้วมีความสุข
บอกแล้วว่ามันเดินห่างๆอยู่แล้วเนี่ย
จึงไม่แปลกใจนะครับหลังจากที่พลายงาทองได้รับบาดเจ็บงาหัก
บังต้นกล้วย บังต้นกล้วยแล้ว
ก็กลับมาอยู่ที่นี่ ยิ่งอยู่นานกว่าเดิมอีกครับ
ถ่ายเลยชัดแล้ว
แต่ FC ก็สบายใจได้ครับ แสดงว่าครอบครัวที่นี่ดูแลพลายงาทองเป็นอย่างดี นี่คือบรรยากาศพลายงาทองเข้าโขงช้างที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ตอนนี้พลายงาทองยังคงกินอยู่ห่างจากโขงช้างพอสมควร
มือสั้นยังไงไม่รู้อะ
แต่ก็ค่อยๆขยับเดินเข้ามาหา
ถ่ายได้ชัดเลยนะ
ดึงมาดิวะนั่นแหละ
ตอนนี้เดินผ่านแนวป่ากล้วย เข้าไปในโขงช้างแล้วครับ มาดูว่า
ได้ไหม
พลายงาทองเข้าไปในโขงช้างจะเป็นอย่างไรนะครับ
ลุกแล้วเหรอ เฮ้ยรู้ยังวะ
โขงช้างใหญ่ขนาดนี้
เหมือนรู้ยังอะครับ
ช้างเด็ก จะหวาดกลัวพลายงาทองหรือไม่ ตอนนี้พลายงาทอง
นี่
เดินเข้าใกล้โขงช้างไปทุกขณะแล้วครับ
ฉลาดเลย อันนี้บันทึกไว้แล้วใช่ไหม
ใช่
จะเห็น
แต่รอเขาเดินเข้าหาโขง
ต้นกล้วยที่กำลังไหวเอ็นนั่นก็คือพลายงาทองเดินมาถึงบริเวณนั้นนะครับ ตอนนี้พลายงาทองเดินมาถึงแล้วนะครับ เดินเข้ามาทางด้านล่าง ขณะที่โขงช้างอยู่ทางด้านบน พลายงาทองค่อยๆเดินเลาะเข้ามา
ออกมาแล้ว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 
ดูเหมือนแม่พังและเด็กๆไม่ได้หวาดกลัวเลยนะครับ
เนี่ยออกมาแล้วนี่ไงเจอแล้วถ่ายเลยเดี๋ยว
พลายงาทอง เดินเลาะทางด้านล่าง และค่อยๆกินอย่างสบายใจ ตอนนี้พลายงาทองเข้าไปในโขงช้างแล้ว
ไปบังมัน
นี่คือครอบครัวของพลายงาทอง
มานี่
ก็หวังอย่างยิ่งว่าพลายงาทองจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข
ไหวยังอะ
แต่อย่างไรก็ตาม FC ทางเขาใหญ่ก็ยังคิดถึงนะครับ
บอกแล้วเดี๋ยวค่อยดู
หากขึ้นไปเขาใหญ่เมื่อไหร่ก็จะได้เก็บภาพสวยๆนำมาฝากเช่นเคย แต่ช่วงนี้พลายงาทองคงอาศัยอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งครับ
อ้าวเลยไปแล้วยัง ได้ปะ
ได้เดินผ่านได้เลย เข้าโขงเข้าโขงนี้เข้าโขง